เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะแล้วก็อยู่กับตัวละคร rank BS อีกเช่นเคย ก็เป็นตัวละครที่หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีผมนะ นั่นก็คือจีคูผมนะ ไอลาอูลิคูเซ่ custom ผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งของผมนะ แล้วก็เรียกว่าอาวุธที่ติดตั้งมาเนี่ยถือว่าจัดจ้านมากผม โอเค ที่สำคัญก็คือสีที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เป็นสี original ของเขาผมนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีเขาได้ผมนะ ไม่สามารถจะลงเครื่องเงาได้อีกเช่นกัน <laughs> ก็ถือว่าดีก็เขาล็อกไว้ประมาณนี้ผมนะ อ่ะเรามาดูอาวุธแล้วก็ skill ของจีคูลาอูลิกูเซ่บ้างผมนะ custom ว่ามันมีอะไรบ้างผม เริ่มจาก buff ที่หนึ่งผม ก็เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% เนี่ยเขาจะเพิ่มพลังโจมตีเรื่องของท่าไม้ตายผมนะ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัว unit นั่นเอง ก็ถือว่าดีนะ เลือดต่ำไม่พอเนี่ยได้ buff เรียกว่าป้องกันเพิ่มขึ้นแล้วก็ท่าไม้ตายแรงขึ้นผมนะ skill ที่2ผมนะ เมื่อ HP ต่ำกว่า 60%เนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ booster ให้กับพรรคพวกครับผม ก็สมแล้วที่เป็น unit ของผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าผมนะ มันต้องมีประมาณนี้ผมอย่างเท่เลย ส่วน skill ท่าไม้ตายเป็นแบบ special เข้าฉากผมนะ เป็นเป้าเดี่ยวผม ก็ถือว่าดีเราจะได้เห็นฉากท่าไม้ตายเหมือนกันนะอาวุธของผมนะก็จะมี Heavy Sword ของผม ก็เป็นดาบขนาดใหญ่ที่เจ้าตัวเขาถือตรงนี้ผมนะ แล้วก็ Beam Rifle นะผม นี่มันเขียนว่า Beam Rifle นะ <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็เป็น 28 มิลลิเมตร Vulcan Gun นะผมนะ เป็นปืนกลที่ติดอยู่กับ shield เขาเขียนว่า Vulcan Shield ผมนะ เป็นกลโล่นี่แหละ เจ๋งอยู่ ในดูในส่วนของ stat พื้นฐานบ้างผมนะ เรียกว่าพลังโจมตีนี่กลางๆเลยนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ป้องกันก็ถือว่าดี ส่วน movement เนี่ย กับพลังโจมตีนี่ใกล้เคียงกันเลย ถ้ามันตายเรียกว่าสูงมากผม ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ตัวละครตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวต้องไปลองในโหมด training ครับว่ามันจะขนาดไหน โอเคผมนะ เรามาดูการออกอาวุธแล้วก็ movement ของจีคูลาอูลิกูเซ่กันบ้างผมนะ ว่ามันจะขนาดไหน เริ่มจากการเคลื่อนที่ผม นี่เป็นการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าแล้วก็ถอยหลังผมนะ เวลาถอยหลังเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเขาจะยกโล่มาบักมาบล็อกได้ผมนะ เห็นไหม เดินคือใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหม ถ้าถอยหลังก็จะเป็นการยกโล่ด้วย โอเค ดู action ในการเปลี่ยนอาวุธกันบ้างผม นี่ ดาบนี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ปืนกระดาษนี่เหมือนจะเสกมาผมนะ ถือว่าไม่ธรรมดา โอเค เรามาดู booster กันบ้างผมนะ เริ่มจากการ boost ไปด้านหน้า โอ้ booster ของเขาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ไปหน้าไปหลังผม ต่อไปก็ด้านข้าง เฮ้ย อ๋อตัวนี้มี MG หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะอาจจะไม่ใช่ผมนะผมน่าจะจำผิด <laughs> โอเคต่อไปก็เป็นการเปลี่ยนมุมกล้องบ้างผมนะมาดูการ boost จากด้านหน้าแล้วก็ ดูสินี่ถอยหลังผม เวลา boost ไปด้านหน้าเนี่ยเขาจะเอาโล่มาบังด้วยผมนะถือว่าดีผม เวลาเข้าบวกก็จะได้มีโล่มาบล็อกก่อนไง ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะ เรามาดูการออกอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจาก Heavy Sword โอ้เป็นการโจมตีแบบเพียวๆผมนะไม่มี AOE ผม แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่เขาจะแทงศัตรูด้วยผมนะลองดูนะ2 3เอาใหม่1 2 3 4จังหวะที่5เขาจะแทงศัตรูผม ก็ถือว่าดีนะฟันได้เยอะอยู่ โอเค เรามาดูอาวุธที่2บ้างผมนะก็คือ Beam Rifle นี่ High Energy Beam Rifle ผม ยิงช้าไหมผมว่าไม่ช้านะ ใช้ได้อยู่ ก็คือยิงไวมากผม กลางๆอ่ะเมื่อกี้เหมือนจะมี action ละ ประมาณนี้ผม ต่อไปก็อาวุธที่3ผมนะก็คือ Vulcan Shield นี่ปืนกลจากกอผมนะยิง1นัดเนี่ยหายไปครึ่งนึงนะ ยิง2เม็ดก็ทำการ reload โอ้ผมก็ถือว่าดี มาลองไปฟันพวก GNX กันบ้างผมนะเริ่มจาก Heavy Sword คือมันฟันได้ไวมากผมนะเดี๋ยวผมต้องหามุมกล้องดีๆหน่อย จังหวะนี้ แรงครับผมติดกายก็ตายนะเมื่อกี้ นี่ขนาดแรงบีนะจ๊ะ โอ้โหมันฟันเยอะไง เฮ้ยโช ใช้ได้ Beam Rifle นี่ High Energy Beam Rifle ผม เฮ้ยไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ย ดูปืนที่3บ้างผมนะปืนกลชิว ค่อนข้างจะรุนแรง สังเกตอยู่แล้วไม่มีเอฟเฟกต์ที่ติดมาผม หรือว่าดีนะลองดูห้ามไม่ตายดิ เดี๋ยว เอาตัวใหม่ดีกว่าห้ามไม่ตายอ่ะจะได้ดูว่ามันแรงขนาดไหน จบ
一撃必殺攻撃をお願いします。
เฮ้ยมีฉากที่เรียกว่าอย่างเท่เลยนะ เหมือนจะ ทำมือคล้ายๆกับพวกเคลือบดาบอ่ะดึงดาบออกมาจากโล่เนี่ยอย่างเท่เลยเดี๋ยวลองดูอีกรอบนะผมนะ ขออนุญาตเติมเกจแป๊บนึง เฮ้ยชุบ เฮ้ย2ตัว เฮ้ยแฮกทิกมา โอ้ยแฮกทิกขอสักทีเด้อ
一撃必殺攻撃
เดี๋ยวดูนะมีจังหวะหนึ่ง
お願いします。
จังหวะเนี้ยสวยงามมาก โอเค ความรุนแรงก็ถือว่า ไม่น้อยเลยผมนะ ถือว่าเยอะอยู่ แฮกคิกเบาๆหน่อย อย่าแฮกคิกกับเราผมนะดูสิ เอาไปแฮกคิก โอ้ไม่ตายฮะ ผมนึกว่าจะตายค่อนข้างจะถึงเหมือนกันนะเนี่ย
大丈夫ですか？
ก็ถือว่า สวยงามใช้ได้ผมนะสำหรับตัวนี้ โอเคผมนะก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Cgue Rau Le Creuset Custom Rank BS ที่เรานำฝากกันในวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็น่าจะชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นี่ผมว่า มันเหมือนจะเป็นตัวเบนะ <laughs> แต่ว่าถ้าลา อูมันขับอะยังไงก็มันก็น่าเป็นตัวเทพอยู่แหละ <laughs> ก็อารมณ์ประสบการณ์ที่ได้ลองจับดูเมื่อกี้ผมนะรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบอาวุธที่3นะที่ใช้ปืนกลชิวเนี่ย มันเท่นะมันเท่แล้วก็มันดูแบบ มันโอเคมันคลาสสิกมากผมนะถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยเขามีดาบที่ชื่อว่า Heavy Sword ผมนะไม่เหมือน มันไม่เหมือนกับพวก กันดั้มหรืออะไรพวกนั้นที่มันใช้ beam saber นะนี่คือแตกต่างของผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดาบตัวนี้นี่จะเป็นดาบที่ มีคลื่นสั่นความถี่สูงหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าดีอยู่โอเค ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็ว่ากันอีกทีผมนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากแล้วขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายจุ๊บๆก็จริงๆแล้วผมนึกว่ามันมีการพาแบบ MG นะผมน่าจะเข้าใจผิดแหละประมาณนั้น
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี